เราไปดูอีกเรื่องหนึ่งถ้าจำกันได้ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมามันมีคดีฆาตกรรมที่อุกอาจเหลือเกินนะครับสำหรับสาวทอมคนหนึ่งที่ถูกอุ้มไปแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวถูกฆ่าด้วยนะฮะฆ่าโบกปูนปรากฏว่าสืบสาวราวเรื่องคนที่เป็นคนสั่งฆ่าเป็นตำรวจระดับนายพันด้วยนะเป็นขอโทษครับตำรวจระดับผู้กำกับด้วยนะฮะ
ค่ะ คือคนคนนี้นะคะมีเรื่องกันมาก่อนเหตุการณ์สะเทือนขวัญในครั้งนี้คุณผู้ชมค่อยๆมาไล่เรียงพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานค่ะจนสามารถจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับพันตำรวจเอกอำนวยพงษ์สวัสดิ์เป็นอดีตผู้กำกับสภ.บ้านโป่งนะคะอยู่ที่จังหวัดราชบุรีถูกกล่าวหาว่าจ้างวานกลุ่มคนร้ายกลุ่มคนร้ายนี้ไปจ้างวานผ่านนายสนองสมสิทธิ์หรือว่ากำนันหนองเป็นกำนันตำบลลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่เดียวกันให้ไปก่อเหตุฆ่าแล้วก็อำพรางด้วยการฝังดินเหยื่อคนนี้นะคะที่บอกว่าสาวทอมคือนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์เป็นผู้ที่เสียชีวิตล่าสุดค่ะศาลจังหวัดตลิ่งชันก็กำหนดนัดสอบคำให้การพันตำรวจเอกอำนวยนายสนองหรือว่ากำนันหนองผู้จ้างวานและทีมคนร้ายที่ร่วมกันไปอุ้มอีกสามคนตกไปจำเลยทั้งหมดนะคะจะมีการสอบในวันจันทร์ที่สิบสองมิถุนายนนี้ปัจจุบันบุคคลทั้งหมดถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำเนื่องจากว่าไม่ได้รับการประกันตั้งแต่ชั้นฝากขังค่ะ
ครับ ฮะ คือพฤติการโหดเหี้ยมนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุทางพันตำรวจเอกอำนวยอดีตผู้กำกับบ้านโป่งก็มีประเด็นที่ขัดเคืองใจกับผู้ตายกรณีที่มาติดพันกับนางสาวกนิกาหรือว่าดาวสาวคนสนิทของตัวเองเลยว่าจ้าง
ค่ะ
สองแสน บาทให้ลักพาตัวผู้ตายมาช่วงที่ถูกอุ้มหายเป็นช่วง สิบสาม ธันวาคมจนถึงต้นเดือนมกราคมมีคนร้ายที่เกี่ยวข้องก็คือนายนิวัฒน์สวยทองนายภูมิทัศน์พิบูลสวัสดิ์แล้วก็ตัวของคุณดาวหรือว่านางสาวกนิกาเองด้วยครับ มากับพวกอีกสามคนที่หลบหนีใช้กำลังเอาตัวผู้ตายขึ้นรถกระบะมากักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็บังคับว่าให้เลิกมายุ่งกับนางสาวดาวเลิกมาขอเงินกับทางนางสาวดาวด้วย
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับจำเลยกับพวกก็ก่อเหตุก็ฆ่าผู้ตายนำศพในสภาพเปลือยกายไปเปลือยกายนะครับไปขุดหลุมและไว้ซึ่งขุดหลุมเตรียมเอาไว้ในรีสอร์ทอยู่แล้วนะครับเจตนาชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
พอขุดหลุมเอาศพลงกลบดินวางตะแกรงเหล็กแล้วเทปูนทับเพื่ออำพรางคดีด้วยสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี่แหละครับจนเจ้าหน้าที่ไปสืบสวนแล้วก็เจอศพของผู้ตาย
คือนายนิวัฒน์และนายภูมิทัศน์นะคะคนสองคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเขาถูกจับแล้วเขาก็รับสารภาพในชั้นสอบสวนเฉพาะข้อหาร่วมกันข่มขืนใจและหน่วงเหนี่ยวกักขังเท่านั้นนะคะส่วนข้อหาอื่นๆทั้งสองคนเขาปฏิเสธส่วนนางสาวกนิกาหรือว่าดาวพลพันตำรวจเอกอำนวยอดีตผู้กำกับคนนี้และนายสนองหรือว่ากำนันหนองเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะคดีนี้พนักงานอัยการคดีอาญา ธนบุรีห้านะคะได้ยื่นฟ้องต่อศาลเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาในฐานความผิดคือใช้จ้างวานผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้จำยอมใช้กำลังประทุษร้ายหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นให้ปราศจากเสรีภาพฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการตายซึ่งข้อนี้นะคะระหว่างโทษประหารชีวิตนะคุณมนชัย
ฮะ อืม โทษหนักครับอัยการก็ขอให้ศาลคัดค้านการประกันตัวจำเลยทั้งห้าคนเพราะว่าคดีนี้อุกฉกรรจ์กลัวว่าปล่อยไปแล้วจะหนีและจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและก่อเหตุอันตรายอื่นๆผู้ต้องหาตอนนี้ที่หลบหนีอยู่มีอยู่สามคนคือเรือโทชัยยุทธหรือว่าจบเบญจชาติอดีตนายทหารสังกัดกองทัพบกขออภัยครับร้อยโทชัยยุทธเบญจชาติอันนี้สังกัดกองทัพบกที่กาญจนบุรีจ่าสิบเอกพานุเมธหรือว่าจิ๋วมีลา
ค่ะ ค่ะ
จ่าสิบตำรวจสามารถแสงสินชาวกาญจนบุรีซึ่งสามคนนี้นะครับก็ ทางตำรวจขอหมายจับต่อศาลไว้เรียบร้อยแล้วอยู่ระหว่างไล่ล่าตัวครับ
ค่ะเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะคะทำผิดยังไงก็ต้องจับได้อยู่ดีนะคุณมนชัย
ครับ